ล่าสุด Mitsubishi Motors ประเทศไทยได้แนะนำ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ที่มาพร้อมแนวคิดอีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ เหนือระดับเพื่อไลฟ์สไตล์ทันสมัยสะดุดตา ตั้งแต่แรกเห็นด้วยรูปลักษณ์ที่มีความแข็งแกร่งและทรงพลังยิ่งขึ้น ด้วยดีไซน์ Dynamic Shield เวอร์ชันใหม่ล่าสุด เปี่ยมด้วยความทันสมัย และโดดเด่นด้วยเส้นสายเลขาคณิต บนกันชนหน้าและกระจังหน้าโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าพร้อมไฟตัดหมอก LED ขนาดใหญ่ ที่ให้ภาพลักษณ์เข้ม ปึกบืนล้ำสมัย โดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยด้านหน้าที่กว้างขึ้น 50 มิลลิเมตร แผงตกแต่งข้างประตูและซุ้มล้อสีดำรับกับล้ออัลลอยสีทูโทนดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้ว นอกจากนี้ฝ่าอุปสรรคได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น ด้วยระยะความสูงใต้ท้องรถ 225 มิลลิเมตร สูงกว่า Xpander รุ่นมาตรฐาน 20 มิลลิเมตร ช่วงล่างปรับแต่งใหม่เพื่อการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น และความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง โดยติดตั้งราวหลังคาที่เพิ่มความอเนกประสงค์ และตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายตามสไตล์รถ SUV ส่วนภายในห้องโดยสารถ่ายทอดแนวคิดโอโมเตนาชิของ Mitsubishi Motors ที่มุ่งเน้นความประณีตพิถีพิถันและใส่ใจในทุกรายละเอียด มอบผิวสัมผัสนุ่มสบาย พร้อมด้วยการตกแต่งวัสดุสีเงิน และสีดำเปียโนแบล็ก แดชบอร์ดและเบาะนั่งหรูอีกระดับ ด้วยดีไซน์ทูโทนสีดำและน้ำตาล ขณะที่พวงมาลัย หัวเกียร์ และเบรกมือ หุ้มหนังเติมเต็มความพรีเมียม พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารสูงสุด 7 คน เบาะแถวที่ 3 พับแยกแบบ 50-50 สามารถปรับเบาะทั้ง 2 แถวให้แบนราบ เพื่อเพิ่มพื้นที่รองรับการจัดเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ค่ะ Xpander ในเวอร์ชัน SUV ใหม่นี้ ยังคงไว้ซึ่งดีไซน์แบบแนวราบ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi จัดเรียงแผงควบคุมทั้งหมด ช่วยให้ผู้ขับขี่เข้าถึงอารมณ์ การขับเคลื่อนตัวของรถ พร้อมกับช่วยเพิ่มทัศนวิสัยด้านหน้า และมอบความปลอดโปร่งยิ่งขึ้น ลดเสียงรบกวนในห้องโดยสารลง ด้วยการติดตั้งวัสดุดูดซับเสียงพิเศษ มีสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศและช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถวที่ 2 พร้อมช่องจ่ายกระแสไฟ 12 โวลต์ ติดตั้งสำหรับผู้โดยสารทุกแถว มาพร้อมด้วยเทคโนโลยีทันสมัย พวงมาลัยพร้อมสวิตช์ควบคุมระบบเครื่องเสียงปุ่มรับวางสายโทรศัพท์ และระบบล็อกความเร็ว กุญแจอัจฉริยะ และปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ การเชื่อมต่อบลูทูธ จอภาพระบบสัมผัสขนาด 6.2 นิ้วค่ะ ขุมพลังขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 105 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที เครื่องยนต์รุ่นนี้ถูกพัฒนาบนพื้นฐานของเครื่องยนต์ตระกูล 4A9 โดยปรับปรุงความเงียบในการทำงาน และความประหยัดเชื้อเพลิง ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดค่ะ Mitsubishi Xpander Cross ใหม่ ครบครันด้วยระบบความปลอดภัย ทั้งการปกป้องและการป้องกัน เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มุ่งสู่จุดหมายได้อย่างไร้ความกังวล มาพร้อม 2 สีใหม่ ได้แก่สีส้มและสีเทา เคาะราคาอยู่ที่ 399,000 บาท หรือขยับขึ้นมาจากรุ่นเดิม 40,000 บาท แต่จัดของมาให้ล้นเกินจำนวนที่ต้องจ่าย โดยราคาพิเศษจะมอบให้กับลูกค้า ไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นค่ะ